buff ไปด้วยแล้วก็ไป เรียบร้อย เลเวนัสเบลสโอ้โห โอ้โห เจ๊ตายเลย <laughs> นี่เราเลเวนัสเบลส <laughs> หายหมดอ่ะหายหมด หายหมด เรียบร้อย คุ้มคลั่ง คุ้มคลั่งจัดจัดฮันช็อปบริการเติมเงินเกมมือถือมากมายไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ยหาร้านดีๆที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดีในวันนี้เรามีปีศาจตัวใหม่เข้ามาในเกมอีกหนึ่งตัวเป็นปีศาจสุดจะตึงกับอีเวนต์ฮาโลวีนปีศาจตัวใหม่เอทโรซา ปีศาจอีกแล้ว ปีศาจลูกรัก อะไรก็ปีศาจช่วงนี้ปีศาจแบบ ตีแรงแรงแรงเกินแรงกว่าเผ่าอื่น
กูถามมึงจริงๆนะ
วันเนี้ยผมจะเอาตัวเนี้ยไปเล่นกันนะครับเพราะว่า passive ของมันเนี่ยถือว่าค่อนข้างน่าสนใจทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าตัวเนี้ยมี skill แล้วก็ passive อะไรบ้างลูกรักนะไปถึงลูกรักทีมปีศาจเนี่ยยังไงมันต้องว้าวอยู่แล้วคือแย้ชอบถ้าลูกรักนี่แย้ชอบมาก กับวันนี้ผมเป็นพี่เจ๊กดูจากชื่อว่าขอสวัสดีทุกคนด้วยวันนี้ว่ามันจะเป็นคนจริงเป็นเจ๊ก ไอวีมันตั้งชื่อแบบตูเป็นคนจีนแล้วตอนนี้ มันจะตั้งชื่อหลอกกิววอไงทีมงานผมแม่งตั้งชื่อคนจีนเดอะก็อตตูไปเป็นพี่เจ๊กมาเดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับนี่เลยทุกคนเนี่ยมาที่เผ่าปีศาจแน่นอนคือมันมาเป็นลูกรักขนาดนี้มันต้องเทพใช่ไหม ถ้าไม่เทพเนี่ยแย้มันจะอยู่ไม่ได้นะครับนี่เลย เอทลอซ่าคุ้มคลั่งฝันร้ายแห่งสงครามศักดิ์สิทธิ์นี่เท่ปะ นี่มันวัยรุ่น biker นะอย่างเท่เลยนะครับตัวของเอทลอซ่าเนี่ยเป็นตัวสาย sup กึ่ง damage ที่มันเป็น damage มากกว่า sup แต่ถ้าทุกคนอ่าน passive จะนึกว่ามันเป็นตัว sup แต่จริงๆมันไม่ใช่มันคือ damage ที่เป็น sup อ่ะงงตอนนี้งงแล้วแบบจานหมีพูดอะไร <laughs> อ่ะดูที่ passive นี่เลย Nightmare ก็ตรงตัวฝันร้ายเมื่อเริ่มต่อสู้เนี่ยจะมอบเอฟเฟกต์ไอเสียงกระซิบของบัญญัติสองอันแก่ตัวเองเลยนะเป็น buff ฟ้าข้างบนหัวสอง turn สองอันแล้วก็จะลด damage ที่พวกพ้องได้รับลงเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเอฟเฟกต์เสียงกระซิบบัญญัติหนึ่งอันเท่ากับว่าเราจะได้การลด damage ให้กับพวกพ้องเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนเริ่มเลยเมื่อฝ่ายโจมตีพวกพ้องที่กำหนดก็คือแน่นอนเผ่าปีศาจนี่ไงเผ่าปีศาจแล้วก็สินพ้องที่ครองบัญญัตินะก็คือสองอย่างขณะที่เอฟเฟกต์เสียงกระซิบเนี่ยยังติดที่กับตัวเองอยู่นะ จะลด damage critical เพิ่มเข้าไปอีกนะครับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือตีเบาแล้วก็ตีเบาลงอีกถ้ามีเสียงกระซิบของบัญญัติแล้วก็จะเพิ่มพลังโจมตีของพวกพ้องที่กำหนดเนี่ยก็คือเผ่าปีศาจกับพวกครองบัญญัติเนี่ย เจ็ดเป เปอร์เซ็นต์ ต่อพวกพ้องคนดังกล่าวที่เข้าร่วมการต่อสู้หนึ่งคนก็คือถ้าเราเป็น full team ปีศาจเนี่ยยังไงก็จะเพิ่ม max แน่นอนนะพร้อมกับทุกครั้งที่เอฟเฟกต์เสียงกระซิบถูกถอน ถ้าถูกถอน หนึ่ง อันจะเพิ่ม stack ให้กับตัวเองก็คือเอทอรซ่าเนี่ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าถอน สอง อันจะเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์นี่แหละที่ผมบอกว่ามันคือ damage กึ่ง sup ตัวนี้ แถมไม่พอนะครับเมื่อเอฟเฟกต์เสียงกระซิบของบัญญัติเนี่ยถูกถอนทั้งหมดแล้ว จะมอบเอฟเฟกต์ความมืดที่คลุ้มคลั่งเป็น debuff ให้กับอีกฝ่ายทั้งหมด สอง turn ซึ่งไอ้ debuff ที่คลุ้มคลั่งเนี่ยจะลด stack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกคนนะพร้อมกับไอเสียงกระซิบที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับมันจะมีเอฟเฟกต์คุ้มกันเอฟเฟกต์ debuff ทั้งหมดด้วยเท่ากับถ้าเรามีเสียงกระซิบบนหัวเอทอราซ่ามันจะไม่โดน debuff อ่ะแล้วตอนนี้ทุกคนก็สงสัยว่าพี่มันคือ sup ไม่ใช่หรอ เพราะว่ากว่าจะหมดไอ้พวกเสียงกระซิบสองอันเนี่ยมันต้องรอสอง turn เลยนะพี่ ไม่ใช่ไง มันจะมีในส่วนของบัญญัติ combo กับ passive ตัวเอง คือถ้าตัวเองใช้ skill ใน PVP จะถอนเอฟเฟกต์ buff ที่มอบให้กับตัวเองก็คือติดกับตัวเองเนี่ยหนึ่งอัน นี่ไง ทุกคน คือถ้าเราใช้ skill ตีหมู่ไปหนึ่งใบไอ้ skill ตีหมู่ไอ้ skill สองเนี่ยคือเป็นเจาะเกราะด้วยนะ แต่มันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่หรอกก็คือตีหมู่หยอดไป แต่พอเราใช้ skill ตีเดี่ยวเมื่อไหร่เป็น skill ครั้งที่ สอง เท่ากับว่ามันจะลบ stack ในส่วนของเสียงกระซิบแน่นอน
Okay.
จนหมดเลยแล้วก็จะเพิ่ม buff แบบเป็น buff god ให้กับตัวของเอทอรซ่าเป็น damage แล้วก็ลด stack ให้กับอีกฝ่ายด้วย เนี่ยแหละทำให้ skill หนึ่ง Ravenous Blast เนี่ยแรงมากนะเป็น skill ตีเดี่ยวด้วย ความแรงก็จะเพิ่มโจมตีมืดมิดนะครับโจมตีมืดมิดก็จะเพิ่ม critical สองเท่า damage ที่สร้าง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ต่อเอฟเฟกต์ความมืดคลุ้มคลั่งที่ติดศัตรูทั้งหมด หนึ่ง อัน ก็คือมันแน่นอนมันโดนแน่นอนจาก passive ตรงนี้นะครับนี่ในความมืดคลุ้มคลั่งยังไงถ้าลบจากบัญญัติเนี่ยมันโดนแน่นอนอีกฝ่ายอะเละ <laughs> นี่แหละนะครับผมเลยบอกว่าตัวนี้เป็นตัว damage กึ่ง sup ส่วนของเทพเนี่ยก็จะเป็นการลดเกจไม้ตายให้กับอีกฝ่าย หนึ่ง จุดเมื่ออีกฝ่ายตุย เท่ากับว่าถ้าไอทารอซ่าปิดเนี่ยอีกฝ่ายจะลดเกจแน่นอนจากของเทพ ส่วน ulti ก็เหมือนเดิมทรีทเฮาเลอร์เหมือนเดิมเหมือนกับตัวเก่าเลยเพราะว่ามันเป็น gen เก่า แต่แค่ตัวนี้มันเป็นเวอร์ชันฮาโลวีนแค่นั้นเองนะลดพลังโจมตีของอีกฝ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn นี่คือที่ขั้น สอง นะ แล้วก็จะสร้าง damage แบบหมู่ สี่ร้อยสิบแปดเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพิ่มผลด้วยเพิ่มผลก็คือจะ damage ที่สร้าง สิบเปอร์เซ็นต์ต่อเอฟเฟกต์ buff debuff ตั้งท่าของอีกฝ่าย หนึ่ง อัน มา เดี๋ยวเราจะเอาเอทาร่าคุ้มคลั่งที่แบบมันคลั่งมากๆ เป็นพ่อหนุ่ม biker เนี่ยไปเล่นกันในวันนี้นะครับ แล้วก็ของที่ใส่ก็จะใส่เป็นเลือดแล้วก็ป้องกันตามสไตล์วัยรุ่น PVP มาไปดูทีมกันฮะว่าเอทาร่าตัวนี้เล่นกับทีมอะไร ทุกคนก็น่าจะเดากันได้ว่ามันเล่นกับทีมอะไร เพราะว่า <laughs> ลูกรักขนาดนี้ แล้วก็ในวันนี้ผมจะลองแบบสามัญนี่เลยทุกคน ทีมปีศาจแน่นอน มีทั้งความแรงมีทั้งความถึก ถ้าเราไม่อยากจะลบ buff ไง เราอินดี้แบบเฮ้ยอยากจะเก็บ buff ไว้วะนี่เกียวด้าถึกเปียะแน่นอน แล้วก็ตัวของเดมิเอิร์สก็เป็นตัวยืนฟรี เพราะว่ามี passive ป้องกันตัวเองได้ ส่วนเชนเนเลอร์เนี่ย เป็นตัว passive เลยนี่ไง passive ในช่อง sup ได้นะเผ่าเทพอสูรก็คือเผ่าปีศาจเนี่ยจะลด damage ที่อัศวินเผ่าปีศาจได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะเพิ่มตัดที่เกี่ยวข้องกับโจมตี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยก็เป็นตัว passive แต่ถ้าใครที่อยากจะเล่น combo แบบที่ผมพูดไปเมื่อกี้ก็คือใช้เอทลอซ่าตีไปสองใบยังไงตัวอีกฝ่ายตุยหนึ่งตัวแน่นอนแน่ มาไปดูกันครับวันนี้นะครับกับทีมของฟูปีศาจกับพ่อหนุ่มเอทลอซ่าผู้รักข้างเดียวรักเอลิซาเบธข้างเดียวมาครับผมไปดูนะฮะ เอาจริงเอทลอซ่าเนี่ยคือ gen มันเนี่ยไม่ได้ออกนานมากเลยนะทุกคนตั้งแบบนานแล้วอะคือนึกว่าหายนึกว่าออกแบบตัดไปแล้วเอา gen ใหม่เข้ามาเลยอะไรเงี้ยแต่คือเอา gen เก่าเข้ามาพร้อมกับวัยรุ่นฮาโลวีนไงมาครับผมเราก็เป็นฝ่ายเริ่มก่อนเนี่ย มาอีกฝ่ายเป็นทีมปีศาจด้วยเดี๋ยวมาดู damage ของเอทลอซ่ากันดีกว่าทุกคนเดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่ามันจะแรงขนาดไหนนะแล้วก็จะใช้ตัวของเอทลอซ่าเนี่ยตีหมู่ไปก่อนแบบขำๆเลยนะอ่ะแบบขำๆไปเลยหนึ่งทีแล้วก็ตีเดี่ยวไปที่เมลิโอดัสละกันแพ้ธาตุด้วยมาดูความแรงนะครับแล้วก็ตามด้วยเดมิเอิร์สนะอินเฟอร์โนไป มา Living Graveyard นี่เลยโอ้โหแค่นี้ก็ก็ใช้ได้แล้วนะ มาต่อไปยังเป็นไง เป็นไงฮะเกือบตุยเนี่ยครับคือแบบเลือดแบบ <laughs> จะตุยแล้วก็เบิร์นเบิร์นเรียบร้อยโอ้โห what the fuck เลือดดำ นี่ทุกคนแล้วก็ตรงนี่เลยตรงหัวเห็นไหมตรงหัวอีกฝ่ายไม่ใช่ debuff แดงก็คืออีกฝ่ายลบไม่ได้นะครับเห็นไหมบนหัวเนี่ยที่ติดเป็นรูปปีศาจแบบวิญญาณหลอนเนี่ยส่วนเอสลอซ่าก็จะติด debuff เทาเหมือนกันข้างบนเป็น debuff เพิ่ม stack โจมตีเพราะว่าโดนลบจากไอ้นี่แล้วไงบัญญัติอ่าเอสลอซ่าก็จะเป็นตัวที่ตีแรงเบิ่มเลย debuff เทา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่มันแบบมันดีจริงอยู่นะ คือตีก็ไม่เข้า <laughs> มาเกลด้าก็ปาดแป้นมาไม่เข้าแล้วลดทุกอย่างเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะถือว่าไร้แรง บทของนายก็จะประมาณนี้เอสลอซ่าเหลือแค่ใบเดียวแล้วไปเดี๋ยวเราจะลองตีเจดูแล้วกันนะมีแค่ใบเดียวตอนนี้คือแบบในใจเอสลอซ่าไปฮะอยากมี skill หมู่สักใบหนึ่งอะนะ <laughs> จะได้เคลียร์เดมิเอิร์สได้แต่ไม่เป็นไรเอา skill เดียวนี่แหละตีไป ตามด้วยเดมิเอิร์ส สับหน้าเจไปคิดว่าตายตั้งแต่เอสลอซ่าแล้วปะ เลเวนัสเบลสโอ้โห โอ้โหเจ๊ตายเลย <laughs> เจ๊ตายเลยทุกคนนี่คือ damage ของสามัญนะฮะไม่ใช่ชั้นสูงนะ เอาวะทีมปีศาจมันเอาอีกแล้ว ลูกรักแย้ก็อย่างนี้แหละ <laughs> เรียบร้อยนะครับตาแรกนะ เป็นไง แรงเบิ่มปะ จีจีแล้วเป็นไงล่ะข่าวจัวไหมเล่าเจ๊ของดี ไปจีจีมาตาที่สองนะครับเดี๋ยวมาดูต่อเลยดีกว่า damage เป็นยังไงผมจะเล่น combo เดิมนะแล้วเดี๋ยวถ้าแบบ ตาต่อไปเดี๋ยวผมค่อยเล่นแบบเอาบัญญัติอยู่ไหมมันจะได้รู้ว่าเป็นยังไงโอ้เสียดายคือ <laughs> รวมแบบไม่ค่อยถูกไปหน่อยเอาอย่างนี้ดีกว่ารอบนี้ผมจะลองใช้ Living Graveyard เนี่ยตีไปตามสูตรเหมือนเดิมเหมือนตาแรกแต่ว่ารอบนี้เราใช้สาม skill ไปเลยปะ เออจะดูความแรงไงอยากรู้ไง รอบนี้ตีเจด้วยไปอ่าตีเจไปด้วยดีกว่า แล้วก็ใช้ทลอซ่าตีต่อ มา Living Graveyard นี่ไปก่อนเลยหนึ่งทีแบบไม่ค่อยแรง แล้วก็ Ravenous Blast นี่แหละแรงโคตรเจ๊ แรงจัด นี่ Living Graveyard อีกรอบหนึ่งโอ้โห เสียดายฮิตน้อยไปหน่อยถ้าฮิตเยอะนะไอเดมิเอิร์สตุยแน่แต่คือฮิตน้อยไปหน่อยไม่เป็นไรนะครับถือว่าแรงอยู่มา เป็นไงเป็นไงดัดลบไม่ได้ด้วยตีมาที่เอสโรซ่าต่อเลยไขวไม่เข้าอยู่ดี ติด passive ไอ้นี่ด้วย passive ของไอ Channeler ในช่อง sup ช่องสี่ทำให้ทีมเนี่ยถึกมาก มาครับอ่ะลืมปิด Discord เดี๋ยวทุกคนบอกพี่เสียง Discord มาจากไหนอีกแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะงงอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนโอเคมา ถึงเวลาตีต่อนะครับ แล้วก็ใช้เอทรอซ่าเนี่ยตบเกียนเมลิโอดัสไปเลยแล้วกัน แล้วก็ตามด้วยเจตีไปแล้วก็เดมิเอิร์สปิดฉากหน่อยรอบนี้ มา Living Graveyard แรงจัดแรงจัด ส่วนเจตีนานาชีเรียบร้อยแล้ว Dust to Dust ตุยแน่นอน เดมิเอิร์สปิดฉากหน่อยรอบนี้ พ่อหนุ่มลูฟี่ลูฟี่หมวกฟางมิเนะมันชอบเหลือเกินไงมันชอบเอา skin นี้ไปตั้งไปขี้เกียจเปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมันก็น่าจะเอาไปเล่นต่อ ไป จี จี นะตาที่สอง อ่า One Piece มาตาที่สามไวไหมตัวนี้แบบเคลียร์ไวจัด แล้วคือแบบใส่ทรามิเอลด้วยนะ อีกฝ่ายตีไม่เข้า ตีไม่เข้าหนักเลย ใส่ทรามิเอลนี่ขนาดใส่ทรามิเอลนะคือถ้าไปใส่พวกแบบตัว sup ที่เป็นตัวลิงก์ที่เป็น damage อ่ะจะแรงกว่านี้เยอะ มาอ่าเจอกับทีมปีศาจอีกแล้วช่วงนี้คือจริงๆแล้วทีมปีศาจมันครอง meta อยู่แล้วอะทุกคนแต่ผมแบบแหวกแนวไงเราเพิ่งเปิดเอทอซ่ามาไงอีกฝ่ายมันก็จะไม่มีไงเราก็จะแบบตีฟรีอะครับทุกคนอ่ะมาลองตีขั้นหนึ่งกันดีกว่าเจ๊จะตายปะ ลองดูแล้วก็ตามด้วยเดมิเอิร์ส ไป Living Graveyard ไปก่อนมาดูว่าขั้นหนึ่งเจ๊ตายไหม Ravenous Blast โอ้โห เรียบร้อย เป็นแสนเลยแล้วพี่สามันสองแสนกว่าใครจะยืนก็ยืนเออเดมิเอิร์สก็ตายด้วย แต่ว่าเมเรโอดัสไม่ตายไงแล้วตาต่อไปเนี่ยผมจะไม่ใช้ combo นี้แล้วกัน เดี๋ยวจะมาดูความถึกเลยเดี๋ยวให้ดูความถึก มาเมริโอดัสตีมาเมริโอดัสตีมาก็ยากยาก ยากยาก ตีไม่เข้าไขว่ไขว่ไม่เข้า มาฮะรอบนี้เอทรอซ่านายปิดฉากหน่อยดิโชว์ความหล่อเหลาของนายให้โลกใบนี้รู้ว่านายหล่อจริง เผลอๆไม่ตายด้วย <laughs> ตายตายแหละตายแหละไปเอทรอซ่ารอบนี้เราต้องโชว์ความหล่อ end screen นี่ล่ะ Living Graveyard แล้วก็ไปตีเดียวนานาชิเลเวนัสเบรช เอ้า what เฮ้ย ไม่ตายทำจริงเลือดดำเฉยเอ้าเอ้าเจ๊เอ้าปิด end screen เฉยจบแล้วโอ้โหเอทรอซ่าเราขี้อายอ่ะ รหัส bug แล้วมีทำรหัส bug แล้วตีคนไม่ตายแย่แล้วทุกคน มาครับ รอบนี้ผมจะไม่ใช้ combo เดิม เราจะเอา buff เอทรอซ่าเก็บไว้ ไม่รู้จะโดนเมโลดัสลบหรือเปล่านะ <laughs> มา อ่า อีกฝ่ายมีเอทรอซ่าด้วย โอเค รอบนี้เราจะเอา buff เอทรอซ่าเก็บไว้แล้วกัน เราจะใช้ตัวของเดมิเอิร์สตีไป เอาเจตีไปก่อน ปาดแปดนะ ปาดแปดไปก่อน แล้วก็ใช้เดมิเอิร์สเนี่ย ต่อยที่เมโลดัสไปหนึ่งใบ แล้วก็ตามด้วยเดมิเอิร์ส Inferno ไปฮะ ปาดไปไปก่อน แบบไม่ค่อยแรง โอเค อีกฝ่ายเขาก็จะถึกเนาะ แล้วก็ตีไป นี่ละขำๆเดมิเอิร์สต่อเลย Inferno วู้ฮู้โหเบาหยอง มา อ่ะ เดี๋ยวเราเก็บ buff นี้ไว้ เดี๋ยวอีกฝ่ายแบบ <laughs> ลักไก่ตีตูมาปะเนี่ย มาเมโลดัสนะครับก็ตีมา โอเคบอลเกงกีสถานฟ้า ดูความแรงหน่อยนะครับ เป็นไงไม่เข้า ตีเอทราซ่าต่อก็ตีเข้าไหม มันก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เดมิเอิร์ส burn ไม่ burn มาเลย โอเค ผมว่าถ้าเล่นแบบเดิมจะปิดเร็วกว่าเนาะ ก็อย่างที่บอกแหละตัวมันเป็น damage ไง จะให้มันยื้อไอตัว buff ที่อยู่บนหัวตรงเนี้ย เก็บไว้เนี่ย มันก็ข้อดีคือการ debuff ข้อเสียคือ มันจะปิดอีกฝ่ายไม่ได้เร็วอะดิมาอ่ะรอบนี้ตีด้วย combo ของเราแล้วกันเนาะ ตีไป สองใบไปเลย เอาตุย Living Graveyard หนึ่งใบ แล้วก็ตีต่อครับ Ravenous Blast ตีเรา Ravenous Blast <laughs> หายหมดอะหายหมด หายหมดหายหมด
Double kill.
เรียบร้อยคุ้มคลั่งคุ้มคลั่งจัดจัดมาผมเนี่ยคุ้มคลั่งมากๆเลยเพื่อนเล่น combo นี้แหละผมว่าเออถ้าใครจะเล่นไอตัวเอทราซ่าเพราะว่ามันมีการลด stack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไงผมว่าแล้วเล่น combo เนี้ยมันจะ play safe ให้กับทีมเห็นปะอีกฝ่ายมันจะตีไม่ค่อยเข้า เพราะว่าติดไอตัว debuff เทาบนหัวอยู่
Okay.
อย่างเมลิโอดัสนะครับเนี่ยลด stack สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทั้งหมดนะ ไปคิดว่าเชนเดเลอร์นายจะมากันเอทราซ่าเราได้อย่างนั้นน่ะนายคิดผิดแล้ว แยกแยกใบดีกว่า ลองแยกใบตีดิ อ่ะแยกใบตี อ่ะประมาณนี้ มา Ravenous Blast โอ้โหผมว่าดูดูทรงๆเนี่ย ไม่ได้โชว์อีกแล้ว มาต่อกันนะครับตาต่อไปเนี่ยผมจะทำยังไงว่าให้มันไม่เขินเนี่ยเอทราซ่านายชอบเขินน่ะดูดูซิว่ารอบนี้เขาจะเขินหรือเปล่านะ เจอกับทีมปีศาจอีกแล้ว นี่มันเจอกับทีมปีศาจออคลิปเลยนี่หว่า ทุกตาเลยนี่หว่าปีศาจอะมาสูตรเดิมเอทราซ่าตีไปตีเจ้ไป แล้วก็เดมิเอิร์สรอบนี้ burn burn ยับ Living Graveyard เบาๆไปก่อน ทักทายลบ buff ไปด้วยแล้วก็ไป เรียบร้อย one hit one kill one hit one kill แล้วก็เดมิเอิร์สก็เผาตูดเกียมเกียมเผาเกียมเกียมเออเรียบร้อยเดมิเอิร์สอีกฝ่ายตายแล้วอย่างนี้ก็เล่นง่ายแล้วไม่มีตัว debuff นะ มาครับเฮ้ยรอบนี้มันต้องได้โชว์แล้วเอโตราซ่าเอ้ยแต่ว่าไม่มี skill ตีเดี่ยวอ่ะดิ จะต้องดูก่อนว่าจะกะเลือดเขาถูกหรือเปล่าไงผมทีมผมมันตีแรงซะด้วยดิ ย้อยว่ายังไงเมโลดัสมาดิไม่เข้า <laughs> มันเริ่มแล้วนะทีมปีศาจมันเริ่มเวอร์นะแยะ เป็นลูกรักของแท้นะเนี่ย เมโลดัสอะตายแน่แต่ตัวของนานาชิอะตายปะเนี่ยอะลองดูแล้วกัน อ่ะ ถ้าไม่ตายก็เอาวันพีซปีชาเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค เอโตราซ่า น่าจะได้โชว์ความหล่อเหลาของนายแล้ว end screen Living Graveyard ไปเรียบร้อยเนี่ยเป็นฮาโลวีนด้วยเมื่อกี้มีพูดผีออกมาแล้วก็มีสุสานด้วยตอนใช้ skill นะเทจัดนี่ อ้อโอ้โห คือตาเหลือกด้วยมาตาสุดท้ายแล้วกันเดี๋ยวเร่งสักตาหนึ่งกำลังมันเลยกำลังมันมือขอเร่งสักตาหนึ่ง ตาที่หกตาสุดท้าย มาฮะ
Hello, motherfucker.
ก็คือก็คือปีศาจมันครอง meta แหละ อะไรก็เจอแต่ทีมปีศาจ หันหน้าไปทางไหนก็เจอแต่ทีมปีศาจเพราะว่ามันชอบจริงๆมา มาเจ๊ มาเจ๊ขึ้นสวรรค์ไปเจ๊แล้วก็ปิดฉากได้เดมิเอิร์ธเรียบร้อย Living Graveyard ไปครับ Levenus Vash Vash นี่ขนาดไม่ critical hit นึงนะยังตายอ่ะสองแสนอ่ะ Inferno วู้เบิร์น เหมือนฉายหนังซ้ำ <laughs> ตอนนี้แบบผมเหมือนฉายหนังซ้ำเลยทุกคน มันแรงจริงว่ะคือมันแรงจริงตัวเนี้ยมันแรงจัดเลยเนี่ยพอโบกับ passive ตัวเองอ่ะบัญญัติอ่ะ ไปโคลอส ตีมาตีแบบลดเกรด ulti ด้วยนะตีอย่างเบา แล้วก็ใช้เจปาดแปดไปตามด้วยเทโรซ่าตีเชนเนเลอร์ไป แล้วก็เอาวันพีช มาตีไป ลูฟี่หมกฟัง นี่เรียบร้อยแล้วไหมเอทาร่าซ่าตาสุดท้ายขอปิดแบบหล่อๆ ไปฮะ เปี้ยงตายเรียบร้อยเนี่ยแปดหมื่นเจ็ดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่แต่ว่าตายเพราะเชนเนเลอร์มันตั้งท่ามันถึกอยู่แล้วก็จีจีตาสุดท้ายความหล่อของเอทาร่าซ่าผมนี่เป็นไงตาเหลือกโชว์ด้วย แรงจัดแรงจริงแรงเบิ้ม อยากจะรู้ไงคือแบบมิเนะเอาไอดีไปเล่นไหมมันมันบั๊กอ่ะ
ทำไมมันมีอะไร
มันตีเลือดดำไง มันตีไม่ตายไงมันมัน bug อะมีเนี้ยต้องต้องชี้แจงนะเรื่องนี้นะเรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ ชี้แจงให้เด็กในช่องดูหน่อยนี่เดี๋ยวจะเอาลงคลิปด้วย มาถึง bug ได้ไงเลือดดำได้ไง
บอกเลยของพวกนี้นะมันเป็นสิ่งที่เรียกว่า passive ส่งต่อ นะอันนี้เป็นรุ่นต่อรุ่นนะรู้สึกว่าปัจจุบันนี้หลายคนเริ่มจะแบบว่าได้ passive นี้ไปสำหรับคนเก่งๆส่วนใหญ่เขาจะมี
<laughs>
passive นี้กันนะจริงๆเออใช่เขาแบบเหมือนเราจะต้องต่อให้ไงแบบว่าถ้าเราจะแบบไปเล่นกับชาวบ้านแล้วแบบฟาดทีเดียวตายโอ้โหสงสารเขาแย่เลยต้องตีเลือดดำลุ้นๆหน่อยให้เขามีโอกาสอีกสักรอบนึง
เหรอคนเก่งๆนะ อ๋อ เออเออเออไปไปไปทำงานไป
เออ
ไป ไปทำงานไปไปไป โอเคทุกคนเป็นไงกันบ้างนะกับเอทลอซ่าตัวนี้ตัวใหม่ฮาโลวีนตัวนี้ดูจากตู้แล้วเนี่ยผมว่าเป็นตัว limited ฮาโลวีนก็คล้ายๆกับแต่ก่อนมันจะมีโกเทอร์อ่ะมันจะมีโกเทอร์ฮาโลวีนซึ่งในตู้นี้ก็จะพวกเหล่าแก๊งฮาโลวีนเนี่ยรวมถึงโกเทอร์ฮาโลวีนด้วยพวกแก๊งฮาโลวีนเนี่ยส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยจะเป็น limited นะครับก็คือจะมาพวกช่วงอีเวนต์ฮาโลวีนหรือว่าบางครั้งอาจจะใจดีไปออกตู้ fest ก็ได้ไปใส่ในตู้ fest แต่ไม่บ่อยนะพวกนี้ส่วนใหญ่จะมาเป็นพวกแบบเทศกาลฮาโลวีนซะมากกว่า ก็ เป็นหนึ่งในตัว limited ที่ผมว่าเอามาเล่นกับทีมปีศาจเนี่ยเก่งมากใครที่เป็น main สายปีศาจนะ ไม่ต้องเปิดสองด้วยคือเอาแค่ตัวเดียวได้ตัวเดียวคือจบเนี่ยผมแนะนำให้เปิดเลยเป็น main ปีศาจ นะครับเอาตัวเนี้ยมาแทนเมลิโอดัสก็ได้มาแทนไอ้ดัตบอลเกงเกียก็ได้เหมือนกันดูจากทีมที่ผมเล่นแล้วนะฮะใครที่อยากจะต้องการ ulti สอง ulti สามเนี่ยไม่จำเป็นตัวนี้ไม่เกี่ยวนะครับเอา ulti หนึ่งแล้วก็ใช้บัญญัติ combo กับ passive ลบ buff ตัวเองบนหัวมันก็จะเปิดโหมดข้างก็คือตีแรงขึ้นใน skill ที่สองนะเบิ่มแน่นอนนะครับโอเคคะแนนที่ผมจะให้ตัวนี้ถ้าเล่นกับทีมปีศาจเนี่ยผมจะให้อยู่ที่ เก้าเต็มสิบเลยคือแรงจัดนะครับตีเดี่ยวแรงมากตีหมู่ไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ตีเดี่ยวแรงมากตัวนี้มันจะลงตัวพอดีกับ passive ไงไอเอฟเฟกของตีเดี่ยวของมันเนี่ยส่วนทำไมมันถึงขาดไปหนึ่งคะแนนใช่ไหมผมว่าฮิตในการตีของมันเนี่ยมันเหมือนมันขาดไปนิดนึงปะ แต่ที่ทุกคนดูอ่ะมันเหมือนไม่สุดอ่ะไอฮิตอ่ะอยู่ดีมันก็เหมือนมันตัดชึบอ่ะนาตีไปตีมาเฮ้ยมันจบแล้วเหรอวะเนี่ยมันเลยหักไปหนึ่งคะแนนถ้าแบบเอาสักฮิตหนึ่งเนี่ยมาใส่เออเป็นเป็นฮิตปิดสวยๆเนี่ยผมว่าน่าจะสิบเต็มสิบตัวนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นกับทีมปีศาจเท่านั้นนะถ้าใครที่จะอินดี้ไปเล่นกับทีมอื่นเนี่ยผมว่าไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับก็อย่าไปอินดี้เล่นกับทีมอื่นเลยเอาเทลอซ่าเนี่ยตัวมันจัดมาเพื่อทีมปีศาจก็เล่นกับทีมปีศาจ แต่จริงๆมันก็เก่งด้วยตัวเองอยู่แล้วไหมนะ ถ้าเล่นกับทีมอื่นถามว่ามันได้ไหมมันมันก็ได้อะมันก็ไม่ได้น่าเกลียดขนาดนั้นอะ แต่ว่า passive มันคือเฉพาะเจาะจงไงก็เลยแนะนำว่าให้เล่นกับทีมที่ผมบอกไปดีกว่านะอ่ะโอเคประมาณนี้นะครับก็วันนี้เป็นไงกันบ้างนะฉายหนังซ้ำหรือเปล่า <laughs> โอเคใครที่ชอบเนี่ยก็ฝากทุกคนเลยกดไลค์กด subscribe แล้วก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเนี่ยเพื่อไม่พลาดคลิปผมส่วนคลิปหน้าเป็นคลิปอะไรเป็นเกมไหนก็อย่าลืมติดตามกันไปด้วยนะไปเจอกันเนาะในคลิปหน้ากับเจ็ดบาทแปดบาทเก้าบาทป่าตัวใหญ่เหลือเกินสวัสดีผม